ประเทศไทยมีวัฒนธรรมและความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจมาอย่างช้านาน ผีไทยไม่เพียงแต่หลอกหลอนในตำนานพื้นบ้านเท่านั้น แต่ยังมีอิทธิพลในวรรณกรรม ภาพยนตร์ ละคร และความเชื่อของผู้คนในวิถีชีวิตประจำวัน วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ อันดับผีไทยที่น่ากลัวที่สุดที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบ ผีพราย พราย ในภาษาไทยมีรากจากความเชื่อพื้นบ้านที่หมายถึงวิญญาณอันลึกลับที่ซ่อนอยู่ตามธรรมชาติ โดยเฉพาะในแม่น้ำลำคลองหรือบ่อน้ำ เชื่อกันว่าผีพรายเป็นวิญญาณของคนที่จมน้ำเสียชีวิต หรือเป็นผีที่สิงสถิตอยู่ในแหล่งน้ำ ซึ่งตามตำนานเชื่อว่าผีพรายนั้นแบ่งออกได้เป็นหลายประเภท ผีพรายน้ำ เป็นผีสาวที่สิงอยู่ในน้ำ มักจะมีรูปร่างที่งดงาม ตามตำนานเล่าว่าผู้ชายที่อาบน้ำ หรือเดินลงไปในน้ำยามค่ำคืน อาจจะถูกผีพรายนั้นหลอกลวงให้ไปจมน้ำจนเสียชีวิตได้ ผีพรายเฝ้าสมบัติ เชื่อกันว่าเป็นผีที่สถิตอยู่กับทรัพย์สมบัติ เช่นทองคำและเพชรพลอย มีความคล้ายกับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ แต่จะเป็นในรูปแบบของหญิงสาว พรายในไสยศาสตร์ เชื่อว่ามีพรายบางชนิดถูกจับมาทำพิธีที่เรียกว่าพรายกระซิบ หรือพรายใช้งาน มักจะได้มาจากศพเด็กที่เสียชีวิต หรือหญิงสาวที่ตายทั้งกลม โดยจะทำพิธีทางไสยศาสตร์ เพื่อจะนำผีพรายเหล่านี้มาใช้งานในทางไสยศาสตร์ อันดับที่เก้า ผีกองกอย กองกอย เป็นผีป่าชนิดหนึ่งที่มีรูปร่างไม่ชัดเจน แต่โดยมากมักจะอธิบายว่าเป็นผีที่มีขาเดียว โดยจะเคลื่อนที่โดยการกระโดดไปด้วยขาเดียว และส่งเสียงร้องว่า กองกอย กองกอย อันเป็นที่มาของชื่อ แต่บ้างก็ว่ามีปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน หรือเชื่อว่ามีหน้าตาคล้ายลิง หรือค่าง บ้างก็เรียกว่าผีโป่ง หรือบ้างก็เรียกว่าผีโป่งค่าง ซึ่งบางคนเชื่อว่าผีโป่งหรือผีกองกอยก็คือค่างหน้าแก่ที่มีหน้าตาน่าเกลียดที่ไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้ด้วยตนเอง และมีความเชื่อของคนบางกลุ่มว่าถ้าได้ดื่มเลือดค่างสดจะทำให้ร่างกายนั้นคงกระพันและเป็นอมตะ หรือแม้แต่สัตว์ป่าบางชนิดที่มีรูปร่างผิดแปลกไปจากปกติก็ถูกเชื่อว่าเป็นผีกองกอย โดยตามตำนานเล่าว่าผีกองกอยจะดูดเลือดจากหัวแม่เท้าของคนที่ไปค้างแรมในป่า และวิธีป้องกันก็คือให้นอนไขว้ขา หรือนอนชิดเท้าทั้งสองข้าง และอย่านอนเอาขาหรือเท้าออกจากนอกเต็นท์ อันดับที่แปด ผีอำ ผีอำ นิยามว่าเป็นอาการที่ปรากฏเมื่อเวลานอนเคลิ้ม จะมีคนมาปลุกปล้ำหรือยึดร่างให้มีอาการเหนื่อยหอบจนตื่นขึ้นมา อาการผีอำเกิดขึ้นในขณะที่กำลังจะใกล้ตื่น อาจจะเกิดจากโรคลมหลับ หรืออาจจะเกิดในคนที่อดนอน หรือนอนไม่เพียงพอมาหลายวัน หรืออาจจะเข้านอนผิดเวลา ผีอำเป็นความเชื่อในหลายวัฒนธรรม เช่นภูมิภาคโทโฮโกะของญี่ปุ่น มีเรื่องเล่าว่าหญิงสาวคนหนึ่งที่เมื่อนอนหลับไปแล้วถูกผีกดทับหรือจับที่ปลายขา ในประเทศแคนาดา มีเรื่องเล่าว่าผู้ที่ถูกผีอำนั้น มีสาเหตุมาจากแม่มดมากดทับที่บริเวณลำตัว และในความเชื่อของไทยมาแต่โบราณ มีความเชื่อว่าเมื่อคนเรามีอาการเคลิ้มและมักจะหลับไป จะรู้สึกอึดอัดเมื่อมีใครมากดทับที่บริเวณร่างกาย ไม่สามารถขยับตัว หรือส่งเสียงร้องใดๆได้ เชื่อว่าเป็นการกระทำที่เกิดจากผี อันดับที่เจ็ด ผีกระหัง กระหัง หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกว่ากระห้าง เป็นผีตามความเชื่อของคนไทย ที่มีลักษณะเป็นผู้ชาย ซึ่งจะคู่กับผีกระสือ และเชื่อกันว่าผู้ที่เป็นผีกระหังนั้น จะเป็นผู้ที่เล่นไสยศาสตร์ เมื่ออาคมแก่งกล้า จนไม่สามารถควบคุมมันได้ ก็จะเข้าตัวเอง และกลายเป็นผีกระหัง ผีกระหังนั้น มักจะบินได้ในเวลากลางคืน และจะใช้กระด้งฟัดข้าว ที่ติดมากับแขนแทนปีก และใช้สากตำข้าว หรือสากกระบือผูกติดกับขา แทนหาง หรือขา ออกหากินของโสโครก เช่นเดียวกับผีกระสือหรือผีโพง อันดับที่หก ผีในบ้านร้าง บ้านร้าง เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ถูกเชื่อมโยงกับความลึกลับ และภูตผีมากที่สุดในวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการเล่าลือว่ามีผีสิง หรือเหตุการณ์ประหลาด ที่ไม่สามารถอธิบายได้ บ่อยครั้งที่บ้านร้างจะกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายในจินตนาการของผู้คน และถูกใช้เป็นหลังฉากในภาพยนตร์สยองขวัญจำนวนมาก บ้านร้างมักจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของผีด้วยเหตุผลต่างๆนานา มีคนเสียชีวิตในบ้านอย่างไม่เป็นธรรมชาติ เช่น การฆาตกรรม ตายโหง หรือตายทั้งกลม บ้านที่ถูกทิ้งไว้นาน ทำให้มีบรรยากาศมืด อับชื้น จนเกิดพลังงานลึกลับ ซึ่งนี่ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณ หรืออาจจะมีเหตุการณ์ไม่ดีในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการทำของ การเลี้ยงผี หรือการเล่นไสยศาสตร์ต่างๆของหมอผี อันดับที่ห้า ผีตายทั้งกลม ผีตายทั้งกลม เป็นผีไทยที่ผู้หญิงนั้นได้เสียชีวิตในขณะที่กำลังตั้งครรภ์ หรือในขณะที่กำลังจะคลอดลูก ถ้าในขณะที่กำลังจะคลอดลูกนั้น แล้วเกิดเสียชีวิตขึ้นมาทั้งแม่และลูก ก็จะถือว่าเป็นการตายโหง โดยผีตายทั้งกลมนั้น ในวัฒนธรรมล้านนา มีผีที่มีลักษณะคล้ายกับผีตายทั้งกลม เรียกว่าผีพราย เป็นผีที่เกิดจากการคลอดลูก ถือเป็นผีร้าย มักจะไปเข้าสิง หรือทำร้ายบุคคลที่กำลังป่วยหนัก ต้องให้พระสงฆ์นั้นทำพิธีสวดมนต์เพื่อขับไล่ ส่วนชาวไทยดำและไทยขาวจะเรียกผีลักษณะนี้ว่าผีปาย ซึ่งก็คือผีที่ตายจากการคลอดลูก ชาวไทยดำอธิบายว่าผีชนิดนี้เป็นผีร้ายที่ทำให้มนุษย์นั้นเจ็บป่วย หรืออาจจะเสียชีวิตได้ อันดับที่สี่ เปรต เปรต หมายถึงผี ตามความเชื่อในหลายศาสนา ทั้งศาสนาพุทธ ฮินดู ซิก เชน ตามความเชื่อนั้น เปรต เป็นผีที่ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส กล่าวว่า เปรต เป็นผีที่ได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส มากกว่าเมื่อครั้งเป็นมนุษย์มาก โดยต้องทนทรมานกับการหิวโหย และความเจ็บปวดทางร่างกาย ตามความเชื่อเรื่องผีเปรตนั้น มีต้นกำเนิดมาจากพิธีทางศาสนาในประเทศอินเดีย ตั้งแต่ในยุคสมัยโบราณ และเริ่มแพร่กระจายสู่สังคมในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออก ตามความเชื่อเรื่องเปรตนั้น จะเริ่มต้นมาจากความเชื่อในชีวิตหลังความตาย และมักจะเกี่ยวข้องกับการเป็นโอปปาติกะ นำไปสู่ความเชื่อเรื่องเวรกรรมที่ต้องได้รับในโลกหน้า และการกลับชาติมาเกิดใหม่ ตามแต่ผลกรรมที่ได้กระทำเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ การจะหลุดพ้นจากการเป็นเปรตนั้น ต้องอาศัยเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ และหากมิได้สั่งสมบุญวาสนาพอ หรือไม่ได้รับการอุทิศส่วนกุศลจากคนรู้จัก เปรตตนนั้นอาจจะต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเปรตไปชั่วนิจนิรันดร์ การเกิดเป็นเปรตในโลกหน้านั้น โดยมากเป็นผลจากการก่อกรรมทำเข็ญอย่างร้ายแรง เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ เช่น การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การทำร้ายผู้อื่นทั้งกาย วาจา และใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากผู้ที่ถูกทำร้ายนั้นเป็นบุพการีของตน หรือเป็นพระสงฆ์ การพูดปด พูดส่อเสียด การลักทรัพย์ รวมถึงความโลภ หรือแม้แต่กระทั่งเกิดขึ้นจากการเคยเป็นสัตว์นรก ที่วนเวียน เวียนว่ายอยู่ในนรกนานชั่วกัปชั่วกัลป์ แต่ดวงวิญญาณก็ยังไม่บริสุทธิ์พอที่จะไปเกิดในภพภูมิที่ดี จึงต้องชดใช้กรรมต่อไป เปรตนั้นมีรูปร่างลักษณะที่น่าเกลียด มีร่างกายเน่าเฟะ เสมือนซากศพ หรือมีสิ่งปฏิกูลอยู่ทั่วร่างกาย มักจะหิวโหยอยู่ตลอดเวลา และส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด หรือแม้แต่การเป็นเปรตภายใต้รูปร่างของสัตว์ประหลาดชนิดต่างๆ ตามความเชื่อของแต่ละประเทศ เปรตมีร่างกายและความรู้สึกเช่นเดียวกับมนุษย์ แต่ในขณะที่มนุษย์ทั่วไปนั้น สามารถดูมองสายน้ำ จะมองเห็นเป็นเพียงกระแสน้ำใสๆธรรมดา แต่เมื่อเปรตจ้องมองลงไปนั้น แม่น้ำจะมองเห็นสิ่งที่น่าเกลียดน่ากลัว เช่นหนอง หรือสิ่งปฏิกูลต่างๆ อันดับที่สาม ผีกระสือ กระสือ เป็นผีชนิดหนึ่ง เชื่อกันว่าสิงสู่อยู่ในตัวของหญิงสาว ซึ่งโดยมากมักจะเป็นหญิงสูงวัย ชอบรับประทานของสดคาว มักจะออกหากินเวลาตอนกลางคืน และจะไปแต่หัวกับตับไส้พุง ส่วนร่างกายยังคงทิ้งไว้ที่บ้าน เวลาที่จะออกหากิน จะเป็นดวงไฟดวงโตมีสีแดง และส่วนมากจะเป็นแสงสีเขียวเรือง โดยจะออกหากินตั้งแต่เวลาหัวค่ำไปจนถึงทั้งคืน และจะกลับเข้าร่างในเวลาใกล้รุ่งสาง เวลากลางวันจะมีลักษณะร่างกายเหมือนคนทั่วไป แต่มีพฤติกรรมหรืออาการที่แปลกประหลาดผิดปกติ เช่น ไม่ชอบสบตาคน ไม่พูดไม่จากับใคร ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่ชอบแสงสว่าง กระสือเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใด ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด ซึ่งคนในสมัยโบราณมักจะเรียกว่าผีลากไส้ และต่อมาจึงเรียกว่าผีกระสือ หรือกระสือนั่นเอง ปกติแล้ว กระสือนั้นจะไม่ทำร้ายคน ว่ากันว่าเมื่อกระสือออกหากินเวลาตอนกลางคืน แล้วเมื่อมีคนพบเห็น ก็จะลอยหนีหายไป แต่หากคนที่ทำให้กระสือเกิดความไม่พอใจ โกรธ กระสือก็จะมีความแค้น อาฆาตพยาบาท เมื่อกระสือได้ชำระแค้นกับคนคนนั้นแล้ว ก็อยู่ที่ว่าจะบาดเจ็บหรือถึงขั้นทำให้เสียชีวิต นอกจากของสดของคาวแล้ว กระสือยังชอบรับประทานของโสโครก เช่นอุจจาระ เมื่อรับประทานเสร็จ แล้วเห็นผ้าของใครตากทิ้งไว้ค้างคืน ก็จะเข้าไปเช็ดปาก ผ้านั้นก็จะปรากฏเป็นรอยเปื้อนดวงๆ ถ้าเอาผ้านั้นไปต้ม กระสือก็จะรู้สึกปวดแสบปวดร้อน จนทนไม่ไหว จนต้องมาขอร้อง ไม่ให้ต้มต่อไป กระสือนั้นเมื่อรู้ว่าตัวเองจะตาย จะต้องคายน้ำลายของตน ถ่ายเข้าปากลูกหลานคนใดคนหนึ่งไว้สืบทอดทายาท และเป็นกระสือต่อไป ก่อนที่ตนนั้นจะตายโดยไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป อันดับที่สอง ผีปอบ ปอบ เป็นผีที่ไม่มีตัวตนเหมือนกระสือหรือกองกอย แต่ปอบ คือจิตวิญญาณมิจฉาทิฏฐิ จะเข้าแฝงร่าง สิงสู่คนที่เป็นสื่อให้ และใช้ร่าง หรือรูปลักษณ์คนคนนั้น ไปกระทำการในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ และเชื่อว่าหากวิญญาณปอบเข้าสิงสู่ผู้ใด ก็จะกินตับไตไส้พุงของผู้ที่โดนสิงจนกระทั่งเสียชีวิต และผู้ที่โดนกินก็จะนอนเสียชีวิตเหมือนกับการนอนหลับไปธรรมดา ไม่มีบาดแผล ซึ่งคนส่วนใหญ่นั้นมักจะเรียกว่าไหลตาย ปอบ แบ่งได้ออกเป็นสามประเภท ปอบธรรมดา ปอบเชื้อ ปอบแลกหน้า ผู้ที่ถูกปอบเข้าสิง จะมีอาการเปลี่ยนไป ดุร้าย รำพึงรำพันต่างๆนานา จดจำบุคคลคุ้นเคย หรือคนในครอบครัวไม่ได้ หรือไม่ก็กินอาหารดิบๆสุกๆ ที่เท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม วิธีการปราบผีปอบต้องใช้หมอผี หรือวิธีทางไสยศาสตร์ในภาคอีสาน จะมีการทำพิธีจับผีปอบเป็นพิธีใหญ่ โดยหมอผีจะไล่จับผีปอบตามที่ต่างๆ โดยใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าโม่งค้อง ใช้สำหรับกักขังผีปอบ อันดับที่หนึ่ง แม่นาคพระโขนง แม่นาคพระโขนง หรือมักจะเรียกสั้นๆว่าแม่นาค เป็นผีตายทั้งกลม ที่เป็นที่รู้จักของคนไทยมาอย่างช้านาน มีลักษณะผมยาว ห่มสบาย นุ่งโจงกระเบน มีลักษณะที่เด่นชัดคือ จะยืนอุ้มลูกอยู่ที่ท่าน้ำ โดยมีความเชื่อว่ามีสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ที่อาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนง สามีที่ชื่อนายมาก ส่วนภรรยาชื่อนาค ทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนกระทั่งนางนาค ได้เกิดตั้งครรภ์ และนายมากก็มีหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอก นางนาคนั้นจึงต้องอยู่ตามลำพัง และเวลาผ่านไป นางนาคนั้นก็ได้ทำการคลอดลูก แต่ทว่าลูกของนางนาคนั้นไม่ยอมกลับหัว จึงไม่สามารถคลอดลูกออกได้ตามธรรมชาติ ยังมีผลให้นางนาคนั้นเจ็บปวด และในที่สุดนางนาคก็สิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้อง จนกลายเป็นผีตายทั้งกลม แต่ในข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์นั้น เชื่อกันว่าเกิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่สาม อำแดงนาค ลูกสาวของกำนันตำบลพระโขนง ที่เสียชีวิตลงขณะที่ยังตั้งท้อง และทางฝ่ายลูกๆของอำแดงนาค ก็เกรงว่าบิดาของตนนั้นจะไปแต่งงานมีภรรยาใหม่ และต้องถูกแบ่งทรัพย์สิน จึงรวมตัวกันแสร้งทำเป็นผีหลอกผู้คนที่ผ่านไปมาบริเวณนั้น ด้วยการขว้างหินใส่ หรือทำวิธีต่างๆนานา เพื่อให้คนเชื่อว่า ผีของมารดาตนเองนั้น มีความเฮี้ยน น่ากลัว จนเป็นที่เลื่องลือในพระโขนง และมีการพบว่าสามีของนาคนั้นไม่ได้ชื่อมาก แต่มีชื่อว่านายชุ่มทศกัณฐ์